สวัสดีครับ พบกับครูอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับครูวัชรพงศ์หอมนานนะครับ จากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สีหาเสนีครับ ครั้งก่อนเราพูดถึงคำว่าสุขภาพกับสุขภาวะไปแล้วว่ามันหมายถึงอะไรหน้าตามันเป็นยังไง แล้ว คำนิยามของคำว่าสุขภาพเนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อในเรื่องของสถานการณ์และการตายของคนไทยนะครับ ซึ่งการเจ็บป่วยและการตายของคนไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ว่ามันมีอะไรบ้างแล้วภัยต่างๆที่มันจะคุกคามถึงสุขภาพของเราเนี่ยมันมีอะไร ปัจจุบันประเทศไทยของเราเนี่ยมีเขาเรียกว่าความก้าวหน้าทางด้านการแพทย์และเทคโนโลยีทางการแพทย์ค่อนข้างที่จะเยอะ เรามีโรงพยาบาลชั้นนำ เรามีบุคลากรที่มีคุณภาพ เรามีโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลระดับภูมิภาคที่อยู่ตามภูมิภาคตามจังหวัดค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ฉะนั้นทำไมเรามีระบบต่างๆแล้วเราถึงเป็นโรคอยู่ เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยโรคติดเชื้อเนี่ย มีอัตราการติดเชื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะลดลงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไข้เลือดออก หรือแม้กระทั่งตับอักเสบเนี่ยอัตราการป่วยด้วยโรคติดเชื้อต่างๆเหล่านี้เนี่ยลดลงนะ แต่ทำไมคนเราถึงอยู่ในโรงพยาบาลค่อนข้างที่จะเยอะ เวลาเราไปโรงพยาบาลเรามักพบเจอกับผู้ป่วย เราพบเจอกับคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ในโรงพยาบาลค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ เราไปโรงพยาบาลเนี่ยถ้าจะรักษาสักประมาณแปดโมง บางโรงพยาบาลต้องไปตั้งแต่ตีห้า เนื่องจากว่าคนต่อคิวค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ทั้งๆที่สถิติบอกว่าโรคติดเชื้อลดลงตามสถิติของสสส เขาบอกว่ารายงานสุขภาพของคนไทยเนี่ยพบว่าคนไทยเสียชีวิตด้วยโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังเยอะมากๆถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนาะหรือว่า สามแสน คน ทั่วโลกเนี่ยมีคนที่ป่วยด้วยโรค เอ็น ซี ดี หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ ฉะนั้น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยเนี่ยถือว่าเยอะมากๆอ่าฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันต่อว่า อี เอ็น ซี ดี เนี่ยหรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วพฤติกรรมต่างๆของเราเนี่ยมันเข้าข่ายเป็น เอ็น ซี ดี หรือยังนะคะ โรคต่างๆเหล่านี้ นั่นก็คือ เอ็น ซี ดี มีโรคเบาหวาน โรคตับ โรคมะเร็ง โรคหลอดเลือดสมอง หรือแม้กระทั่งโรคความดันโลหิตสูง โรคเหล่านี้ที่เราเห็นในสไลด์ของครูเนี่ยมันถือว่าเป็นโรคที่ไม่มีเชื้อถูกไหมครับ แต่เกิดจากพฤติกรรมของเรา เกิดจากการใช้ชีวิตของเรา เรียกว่าโรคไม่ติดต่อหรือไม่ติดเชื้อเรื้อรังนั่นเองครับ สถานการณ์ปัญหาสุขภาพของคนไทยมีอะไรบ้าง มีหลากหลายประเด็นเลยที่เราต้องพูดถึงในวันนี้ ซึ่งเราต้องเรียนรู้และนำไปปรับปรุง นำไปปรับพฤติกรรมต่างๆของเรา ให้สามารถที่จะมีสุขภาพที่ดี อยู่ในสังคม ปฏิบัติภารกิจและกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างมีความสุขนะครับ อันที่หนึ่ง บอกว่าคนไทยป่วยและตายด้วยโรคที่ป้องกันได้ อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้ว่าพบโรคที่มีอัตราการตายและมีแนวโน้มสูงขึ้นนั่นก็คือโรคไม่ติดต่อแล้วก็อุบัติเหตุนะครับในสไลด์ของครูเนี่ยบอกว่าโรคที่มีอัตราการตายสูงที่สุดยังคงเป็นโรคมะเร็งรองลงมาเป็นเรื่องของหลอดเลือดสมองโรคตับอักเสบโรคปอดโรคหัวใจขาดเลือดเบาหวานหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุเพราะว่ามีอัตราการตายสูงมากๆเนาะปัจจุบันโรคมะเร็งในทุกกลุ่มมะเร็งถือว่าเป็นโรคที่มีอัตราการตายสูงที่สุดเนื่องจากว่ามะเร็งถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งหรือเป็นโรคหนึ่งที่เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของมนุษย์ถ้าหากเรามีการใช้ชีวิตที่ไม่ระมัดระวังมะเร็งอาจจะเข้าสู่เราได้เลยอย่างเราบอกว่าคนที่เป็นมะเร็งปอดเกิดจากการสูบบุหรี่แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้สูบบุหรี่อะแต่เราอยู่ในสังคมที่เขาสูบบุหรี่เรามีคนในครอบครัวที่สูบบุหรี่หรือแม้กระทั่งเรานั่งใกล้ๆกับคนที่สูบบุหรี่เราก็อาจจะมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งก็ได้ถูกไหมครับ โรค เอ็น ซี ดี เมื่อกี้เราพูดไปข้างต้นนิดหนึ่งว่ามันคือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังและโรค เอ็น ซี ดี มีอะไรบ้างนะมีโรคอ้วนถูกไหมโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคความดันโลหิตสูงโรคมะเร็งและโรคเบาหวานจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้เนาะแต่ตัวอย่างที่ครูยกมาเนี่ยเป็นโรคในกลุ่มของ เอ็น ซี ดี ที่ค่อนข้างที่จะมีการป่วยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเนาะโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยพบว่าคนไทยเนี่ยป่วยด้วยโรคอ้วนค่อนข้างที่จะเยอะซึ่งโรคอ้วนเนี่ยถือว่าเป็นโรคหนึ่งที่เกิดจากพฤติกรรมการบริโภคของเราบางคนใช้ชีวิตด้วย หนึ่งตื่นเช้ากลับดึก กลับมาแล้วไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองอาหารที่เรากินในแต่ละมื้อเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ใส่ใจมากนักว่าคุณค่าหรือสิ่งที่มันจะก่อให้เกิดผลต่อสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงฉะนั้นโรคอ้วนมันจึงเข้ามาอยู่ในตัวของเรามันเกิดจากอะไรบ้างล่ะพฤติกรรมยังไงที่ มันจะก่อให้เกิดโรค เอ็น ซี ดี ต่างๆข้างต้นที่เราพูดถึงลองเช็คตัวเราเองว่าเอ๊ะ เราเนี่ยมีพฤติกรรมเหล่านี้หรือเปล่าถ้าเรามีหนึ่งในสิ่งที่ครูพูดต่อไปนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าเราอาจจะมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรค เอ็น ซี ดี เอส ในกลุ่มของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนี้ก็ได้หนึ่งเลย การสังสรรค์หรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เยอะๆเนี่ยมัน ส่งผลต่อสุขภาพของเราแน่นอนเนาะสองเลยในเรื่องของอาหาร หวานจัดเค็มจัดหรือแม้กระทั่งอาหารฟาสต์ฟู้ดที่มีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างที่จะน้อยเนาะฉะนั้นถ้าเรากินในปริมาณที่เยอะเราไม่ได้มีการออกกำลังกายเลยหรือมีพฤติกรรมต่างๆร่วมด้วยเช่นการสูบบุหรี่ก็จะมีผลให้ทำให้เราเกิดโรค เอ็น ซี ดี เอส ก็ได้เนาะหรือมีพฤติกรรมความเครียดทำงานหนักมากอย่างที่ครูบอกตื่นก็เช้ากลับบ้านกว่าจะได้กลับบ้านอะไรเงี้ยบางคนอย่างนักเรียนเนี่ยตื่นเช้าไปโรงเรียน กว่าจะได้กลับมาบางคนเรียนพิเศษจนมืดจนค่ำอะไรเงี้ยกลับมามีเวลาพักผ่อนไหมการบ้านก็เยอะด้วยตายแล้วเราจะต้องทำการบ้านอะไรเงี้ยมีเวลาพักผ่อนค่อนข้างที่จะน้อยเนาะยิ่งในช่วงนี้เป็นช่วงของการระบาดของโควิด สิบเก้า เราอยู่บ้านตลอดเลยแต่กิจกรรมของเราที่บ้านเนี่ยมันก็คงไม่มีอะไรหนึ่งเลยหลายคนก็คงเล่นเกมถูกไหมอ่าบางคนกลายเป็นเชฟไปละบางคนไปอยู่ใน TikTok อะไรเงี้ยอ่าแต่ว่ากว่าจะได้พักผ่อนเนี่ยก็ดึกมากเนาะบางคนนอนตีสี่ตีห้าตื่น ห้าโมงเย็นอะไรเงี้ยซึ่งมันมันไม่ใช่วิถีที่ปกติของร่างกายที่จะมีการพัฒนาของร่างกายของเราเนาะฉะนั้นโรคต่างๆเนี่ยจะเข้าสู่เราได้ง่ายเนื่องจากว่าภูมิคุ้มกันต่ำ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพักผ่อนน้อยเราไม่ได้มีการดูแลตัวเองเนี่ยภูมิคุ้มกันของเราจะต่ำลงโรคต่างๆที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยก็จะเป็นไปได้ง่ายโดยเฉพาะโรคที่เป็นปัญหาของเราตอนนี้ก็คือโรคโควิด สิบเก้า เนาะซึ่งมันจะมีผลกับร่างกายของเราเนี่ยสูงมากกับคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำนั่นเองอ่าส่วนสุดท้ายอย่างที่ครูบอก นั่นก็คือขาดการออกกำลังกายอ่าแต่การที่เราอยู่บ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าเรามีเวลาในการออกกำลังกายเราจะออกกำลังกายช่วงไหนก็ได้อ่าแต่ว่าออกกำลังกายที่บ้านอ่าง่ายๆอะไรเงี้ยซึ่งเราสามารถที่จะทำได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นชีวิตประจำวันปกติบางคนทำงานทำงานเช้ากลับบ้านดึกบางคนเรียนหนังสือ ซึ่งเราไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายอยู่แล้วเนาะแต่เราสามารถที่จะเลือกในการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆง่ายๆของเราได้ไม่ว่าจะเป็นการเดินเปลี่ยนจากการขึ้นลิฟต์มาเป็นเดินขึ้นบันไดนี่ก็คือการออกกำลังกายอย่างหนึ่งของเราแล้วถูกไหมอ่านี่คือสาเหตุหลักๆของโรค เอ็น ซี ดี เอส หรือกลุ่มโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังเนาะเราเห็นปัจจัยที่จะก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพละเราเห็น สิ่งต่างๆห้าอย่างนี้ที่มันจะส่งผลให้เกิดโรค เอ็น ซี ดี เอส กับร่างกายของเราถ้าเราบอกว่าเออทำยังไงดีมันถึงจะไม่เป็นโรคนี้ก็หลีกเลี่ยงปัจจัยห้าปัจจัยที่ครูพูดไปข้างต้นจากภาพบนสไลด์เลยว่าเออถ้าเราหลีกเลี่ยงปัจจัยต่างๆเหล่านี้ เอ็น ซี ดี เอส มันไม่เข้าใกล้เราแน่นอนเนาะปัจจัยที่สองสถานการณ์เกี่ยวกับโรคอุบัติใหม่มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแน่นอนเลย ผลการศึกษาโรคอุบัติใหม่ของกรมควบคุมโรคเนี่ยในห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าทั่วโลกเนี่ยมีโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นทุกๆปีเนาะโรคอุบัติใหม่คือโรคที่เราอาจจะ ไม่เคยพบเจอหรืออาจจะพบเจอแต่ว่าเชื้อเนี่ยมีการแปรผันหรือการปรับเปลี่ยนลักษณะของการเกิดโรคลักษณะของการก่อโรคกับร่างกายของเราเนาะยกตัวอย่างเช่นไข้หวัดใหญ่ที่มีการแปรสายพันธุ์ทุกปีเราต้องฉีดวัคซีนเข้าร่างกายของเราทุกปีเพื่อป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ โรคซาร์โรคไข้ที่เกี่ยวกับยุงลายอะไรต่างๆเหล่านี้ซิก้าไวรัสหรือแม้กระทั่งโรคที่เป็นปัญหาตอนนี้ก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นโรคใหม่ที่เราเพิ่งพบเจอในปี สองพันสิบเก้า แต่จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าโควิด สิบเก้า เนี่ย เชื้อนี้เนี่ยโคโรนาไวรัสเนี่ยมีมานานหรือยังจริงๆแล้วมันก็มีมานานละเนาะหลายสิบปีมาก่อนละแต่ว่ามีการแปลสภาพหรือมีการเกิดโรคขึ้นมาใหม่นั่นก็คือเรียกว่าโรคอุบัติใหม่นั่นเองอ่าพบว่ามากกว่าร้อยละเจ็ดสิบติดต่อจากสัตว์อ่ายกตัวอย่างเช่นโรคเกี่ยวกับยุงลายซิก้าไวรัสไข้เลือดออกอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาจากสัตว์โรคซาร์หรือแม้กระทั่งโรคโควิด สิบเก้า ที่เราพูดกันไปเนี่ยแรกๆเลยเราติดตามข่าวเราจะพบว่ามาจากสัตว์ชนิดหนึ่งที่คือที่ชื่อว่า ค้างคาวถูกไหมอ่าฉะนั้นคนไปกินค้างคาวก็ได้รับเชื้อจากค้างคาวมาอีกทีนึงอะไรเงี้ยเช่นเดียวกันเนาะโรคอื่นๆก็เป็นเหมือนกันอ่าแนวโน้มการเพิ่มมีมากขึ้นแน่ๆไม่มีพรมแดนถูกต้องเลยโรคที่เป็นโรคอุบัติใหม่ไม่มีพรมแดนเนาะเราเห็นได้ชัดเจนเลยว่าโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีนแต่เอ้าอยู่ดีๆโผล่ประเทศไทยเฉยเลยอยู่ดีๆโผล่ไปทั่วโลกเฉยเลยนี่คือความไม่มีพรมแดนของโรคอุบัติใหม่ มีผลกระทบรุนแรงในหลายๆด้านเนาะแน่นอนเลยเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีผลกระทบนอกจากตัวเราเองแล้วเนี่ยยังส่งผลกระทบต่อทุกๆอย่างในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ลงค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเนาะคนตกงานคนไม่มีงานทำ อะไรต่างๆเหล่านี้เนาะเราพบเจอโรคระบาดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเราเนี่ยสมัยปู่ย่าตาทวดของเราเนี่ย มีการระบาดที่แบบผลกระทบรุนแรงมากคนตายทั่วประเทศเยอะมากๆเนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีในเรื่องของการแพทย์เข้ามาช่วยเราค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเนาะการควบคุมโรคยุ่งยากซับซ้อนแน่นอนถ้าเป็นโรคอุบัติใหม่เนี่ยมันเป็นวงกว้างเนาะฉะนั้นการควบคุมโรคเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากฉะนั้นถ้าการให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยถ้าเราทำได้แล้วเราจะสามารถที่จะควบคุมได้ง่ายเช่นเดียวกันเนาะส่วนสุดท้ายในเรื่องของผลกระทบทั่วโลกแล้วก็ระหว่างประเทศอย่างที่เราพูดไปในเรื่องของการไม่มีพรมแดนเนาะเราจะเห็นว่ามันมีผลกระทบทั่วโลกแน่นอนประเทศนี้จะทำธุรกิจกับประเทศนี้ก็คงต้องมาฉุกคิดว่าเออถ้าเราลงทุนกับประเทศนี้แล้วเนี่ยเราจะได้กำไรหรือเราจะขาดทุนมากน้อยแค่ไหนต้องมาคิดตรงนี้ด้วยเนาะ ตัวที่สามก็คืออุบัติเหตุทางท้องถนนพบว่าคนไทยเนี่ยตายจากอุบัติเหตุทางท้องถนนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเนาะปี สองพันสิบเก้า พบว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีการตายจากอุบัติเหตุทางท้องถนนเป็นอันดับเก้าของโลกเราเคยขึ้นเป็นอันดับสองของโลกมาแล้วก็เคยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกมาแล้วก็เคยเนาะฉะนั้นอุบัติเหตุทางท้องถนนของประเทศไทยเราก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่เหมือนกันเนาะประเทศไทยหรือว่าคนไทยของเราเนี่ยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเขาบอกว่าปีละประมาณ สองหมื่นสองพั พันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย คิดเป็นอัตราก็คือ สามสิบสองจุดเจ็ด คนต่อประชากร หนึ่งแสน คนโดยเฉลี่ยอะไรเงี้ย ฉะนั้นเราจะเห็นว่า สามสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากเกี่ยวกับอุบัติเหตุ แต่ปีล่าสุดเนาะอุบัติเหตุทางท้องถนน ในช่วงสงกรานต์เราไม่พูดถึงปีนี้ เราพูดถึงปีที่ผ่านมาเนี่ยอัตราการเสียชีวิตในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยมีค่อนข้างที่จะต่ำลงเนาะ ฉะนั้นมันสะท้อนให้เห็นว่าเราเนี่ยหันมาดูแลสุขภาพ หันมาใส่ใจในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆเหล่านี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากขึ้น รวมไปถึงการดูแลแล้วก็มาตรการของหน่วยงานต่างๆเนี่ยมีมีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ สี่เลยคือภาวะของโรค อย่างที่บอกการป่วยเปลี่ยนจากโรคติดเชื้อเป็นโรคไม่ติดเชื้อเรื้อรัง นั่นก็คือโรค เอ็น ซี ดี อย่างที่เราบอก ห้า คือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หลายคนอาจจะบอกว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยมันก็ลดลงแล้วนะ เอช ไอ วี มันก็ลดลงแล้วนะ โรคเอดส์มันก็ไม่ค่อยมีแล้วนะในโลกหรือว่าในประเทศไทยของเราในปัจจุบันเนี่ยมันลดลงจริงๆ แต่ว่าโรคอื่นๆเนี่ยมันยังยังคงสามารถที่จะติดเชื้อได้ ยังมีคนป่วยด้วยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆอีกก็มียกตัวอย่างเช่นโรคไวรัสตับอักเสบบี วัณโรคหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ที่มันนอกเหนือจาก เอช ไอ วี อะไรเงี้ย ซึ่งมันมีปัจจัยในหลายๆอย่างในหลายๆด้านเกี่ยวกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ บางคนอาจจะพูดว่าเออโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความตระหนักนะ บางคนตระหนักก็จริง แต่ว่าพอไปทำจริงๆแล้วทำไม่ได้ สุดท้ายเนาะในเรื่องของการใช้เสพติดแอลกอฮอล์แล้วก็บุหรี่ พบว่ายาบ้าถือว่าเป็นสารเสพติดที่คนใช้เสพมากที่สุดเหมือนกัน เราคงเคยตามข่าวในโทรทัศน์หรือว่าในโซเชียลเนี่ยพบว่า วัยรุ่นเนี่ยเสพสารเสพติดค่อนข้างที่จะเยอะหรือแม้กระทั่งช่วงเคอร์ฟิวในช่วงนี้ที่เราเห็นข่าวว่ามีเด็กวัยรุ่นไปมั่วสุมกันเสพสารเสพติดปาร์ตี้ในขณะที่เขาเคอร์ฟิวกันอยู่อะไรเงี้ยซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ส่งผลต่อในเรื่องของสุขภาพของเราแน่นอน สุดท้ายและท้ายที่สุดในเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตนะครับปัญหาสุขภาพจิตถือว่าเป็นปัญหาที่มันเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันทั่วโลกเลย ถ้านักเรียนเห็นตัวเลขของปัญหาสุขภาพจิตของไทยเนี่ยเราจะตกใจเลยว่าโหมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอครู กรมสุขภาพจิตบอกว่าสถานการณ์ปัญหาสุขภาพจิตของคนไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ยนี่คือ สิบแปด ปีขึ้นไปนะพบว่าผู้ป่วยประมาณ เจ็ด ล้านกว่าคนอะ ป่วยด้วยปัญหาสุขภาพจิต เยอะมากๆ เจ็ด ล้านกว่าคน เนาะนี่ยังไม่นับรวมอายุที่ต่ำกว่า สิบแปด ปีอีก เรา พบเจอ ห้า กลุ่มหลักสำหรับสุขภาพจิตในประเทศไทยของเราเนี่ยมีอะไรบ้างหนึ่งเลยก็คือโรคซึมเศร้า ตามโซเชียลเราจะเห็นว่าโรคซึมเศร้าถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับเรา ถือว่าเป็นเรื่องที่บูมมากๆสำหรับเราว่า เด็กคนหนึ่งที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยมันมีปัจจัยมาจากหลายๆสาเหตุแล้วมันส่งผลร้ายแรงกับเด็กค่อนข้างที่จะเยอะมากๆบางคนฆ่าตัวตายบางคนไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลยอะไรเงี้ยเป็นต้นเนาะประเภทที่สองคือจิตเภทประเภทที่สามวิตกกังวล เคยเป็นไหมโรควิตกกังวลอันนี้เป็นจริงๆแล้วเนี่ยเราทุกคนเลยคงมีความวิตกกังวลไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามบางคนกลัวที่จะเวลาครูให้ไปนำเสนองานหน้าชั้นเรียนวิตกกังวลว่าเฮ้ยฉันจะทำได้หรือเปล่าฉันจะพูดผิดไหมครูจะดุไหมครูจะให้คะแนนน้อยไหมนี่คือวิตกกังวลชนิดหนึ่งละเนาะ ความบกพร่องทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจต่างๆและสุดท้ายภาวะแทรกซ้อนเนาะซึ่งมาจากพฤติกรรมมาจากการใช้สารเสพติดซึ่งห้ากลุ่มหลักนี้เนี่ยถือว่าเป็นปัญหาสุขภาพจิตของไทยเราเนาะที่พบว่าผู้ป่วยประมาณเจ็ดล้านกว่าคนเนี่ยป่วยอยู่เนาะสิ่งหนึ่งที่เราควรไปมองคือให้ความสำคัญกับผู้ป่วยต้องให้ความสำคัญเยอะๆเพราะบางทีเขาอาจจะต้องการคนอยู่ข้างๆก็ได้นี่คือปัญหาสุขภาพจิตและทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดกันไปมันคือปัญหาหรือสถานการณ์ของสุขภาพคนไทยที่เราประสบพบเจอกันบางคนหนึ่งคนอาจจะมีปัญหาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมีทั้งสุขภาพกายบางคนเป็น เอ็น ซี ดี เอส เป็นโรคอ้วนอ้าวมีปัญหาสุขภาพจิตอีก อ้วนอ่ะจะลดน้ำหนักยังไงมีปัญหาสุขภาพจิตภาวะของความเครียดวิตกกังวลและอาจจะส่งผลต่อซึมเศร้าก็ได้เป็นต้นเนาะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียนรู้กันไปครูถือว่าให้เรานำไป ลองมองตัวเองว่า สถานการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ในตัวเราหรือเปล่าแล้วเราจะแก้ไขปัญหามันยังไงซึ่งในหน่วยต่อไปหรือในเรื่องต่อไปเนี่ยเราจะไปพูดกัน ในเรื่องของการดูแลตัวเองการดูแลคนอื่นว่าเราจะมีสุขภาพดีได้อย่างไรแล้วเราจะช่วยลดสถานการณ์ปัญหาสุขภาพของประเทศไทยของเราเนี่ยได้อย่างไรบ้างสำหรับวันนี้ครูฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน